สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ สำหรับในตอนนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องราวของ ผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีแต่ในตอนนี้ก็จะเป็นตอนของผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับก็ลองติดตามรับชมรับฟังกันดูชาวลัคนาราศีกรกฎท่านก็จะมีพระจันทร์เป็นดาวตนุลักษ์หรือว่าเป็นดาวประจำตัวของท่านนั่นเอง พระจันทร์ก็ในทางโหราศาสตร์ไทยจะถือว่าเป็นดาวพระเคราะห์ที่สำคัญมากเป็นหนึ่งใน กลุ่มดาวตีเทพร่วมกับพระอาทิตย์แล้วก็ ดาวพฤหัสบดีสำหรับพระจันทร์แล้วก็ไม่ได้มีความสำคัญเฉพาะกับชาวลัคนาราศีกรกฎในฐานะที่เป็นดาวตนุลักษ์เท่านั้นนะครับ แต่มีความสำคัญมากในหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยเลย ตัวอย่างเช่นโบราณอาจารย์ท่านก็ได้กำหนดเอาไว้ว่า พระจันทร์ เป็นดาวที่สำคัญที่สุดในดวงของสุภาพสตรี เรียกว่าถ้าจะดูดวงสุภาพสตรีท่านใดก็ลองดูกันก่อนที่ พระจันทร์ในพื้นดวงชะตาเดิมถ้าพระจันทร์ สถิตอยู่ที่ ตำแหน่งไหนราศีใดก็จะเป็นตัวบ่งบอกถึงวาสนาหรืออำนาจของสุภาพสตรีท่านนั้นในดวงชะตานั้นๆเลยทีเดียว การตรวจดูพระจันทร์ในพื้นดวงชะตานั้นไม่ว่าท่านจะเป็น ชาวลัคนาราศีใดก็ตามก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆโดยเฉพาะ เรื่องของพระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์ดับรวมไปถึงการเกิดอุปราคาหรือว่าเกิด คลาดที่พระจันทร์ก็เป็นหนึ่งในตัวการที่สำคัญ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่ดาวพระเคราะห์ทั้ง3ก็คือ พระจันทร์พระอาทิตย์แล้วก็ราหู มาเรียกว่าทำมุมต่อกันในลักษณะที่ทำให้เกิดคลาดขึ้นมานะครับนั่นก็คือเป็นช่วงเวลาของการเกิดอุปราคานั่นเอง นอกจากนี้ เรื่องราวที่สำคัญในหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยของพระจันทร์นั้นก็ยังมีอีก2เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็โบราณอาจารย์ท่านก็ถือเอาพระจันทร์เป็นดาวพระเคราะห์ตัวหลักในการที่จะพยากรณ์ช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นในดวงชะตานั้นหรือกล่าวได้ว่าพระจันทร์ก็เป็นเหมือนกับตัวชนวน จุดระเบิดนั่นเอง ถ้าเราลองไป ฟังพวกสโลกโหรต่างๆนะครับอย่างเช่นที่บอกว่าดาวพฤหัสกับพระอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรที่จะให้โชคแต่จะให้โชคเมื่อไหร่ จริงๆแล้วลึกๆโบราณอาจารย์ท่านก็ซ่อนเคล็ดเอาไว้นะครับว่าก็ต้องดู พระจันทร์ที่จะมาเป็นตัวจุดระเบิดถึงจะรู้ว่า ท่านจะมีโชคใหญ่ในชันษานั้นได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของโหราศาสตร์ไทยเลยทีเดียว เรื่องที่สอง พระจันทร์ก็สำคัญในการหาฤกษ์ต่างๆที่เหมาะสมกับความต้องการในการทำกิจกรรมใดๆซึ่งการหาฤกษ์ก็จะดูพระจันทร์เป็นลำดับแรกก่อน ซึ่งโบราณอาจารย์ท่านก็จะรอให้พระจันทร์เข้าเสวยฤกษ์นั้นๆแล้วจึงตรวจดูองค์ประกอบอื่นๆให้เหมาะสมสำหรับฤกษ์ใดฤกษ์หนึ่งใน9หมวดฤกษ์ที่ต้องการ ในวันที่ 30 เมษายน 2567 ก็เวลาประมาณเที่ยง 45 นาทีดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรย้าย ออกจากราศีเมษมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภซึ่งก็ถือว่าเป็นภพเรือนที่ 11 หรือในทางโหราศาสตร์ไทยก็จะเรียกว่าเป็นภพลาภะของชาวลัคนาราศีกรกฎ ซึ่งการโคจรย้ายในครั้งนี้ก็กระทบกับดาวพระเคราะห์อื่นๆนะครับอย่างน้อย ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎต้องกระทบอย่างน้อยก็3ดวงจริงๆก็ เรียกว่ากระทบ ทุกดวงนะครับแต่ตัวหลักๆที่เราจะมองก่อนก็จะมีอยู่3ดวงด้วยกัน ดวงแรกก็คือพระจันทร์ซึ่งเป็นดาวตนุรักษ์ของท่านนั่นเอง ดวงที่2ก็คือดาวพฤหัสบดีซึ่งในพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎดาวพฤหัสบดีก็จะทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนภพอลิที่ราศีธนูแล้วก็เป็นเจ้าเรือนภพ สุภะที่ราศีมีนอีกราศีหนึ่งด้วย ดาวพระเคราะห์ดวงที่3ก็คือดาวศุกร์ซึ่งก็จะเป็นเจ้าบ้านของราศีพฤษภซึ่งในพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะที่ราศีพฤษภ ซึ่งดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าไปสถิตอยู่นั่นเอง นอกจากนี้ดาวศุกร์ก็ยังทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนภพพันธุที่ ราศีตุลอีกราศีหนึ่งด้วย ในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาสถิตที่ราศีพฤษภนั้น ก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีดาวมฤตยูก็ได้โคจรเข้าไปสถิตรออยู่ก่อนแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคม 2566 แล้วก็จะสถิตอยู่ยาวไปเลยนะครับจนไปถึงประมาณกลางเดือนกรกฎาคม 2572 ดังนั้นในช่วงเวลาประมาณ1ขวบปีที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าไปสถิตอยู่กับดาวมฤตยูนี้นะครับก็จะอยู่กันในลักษณะที่ว่าคู่กันไปตลอด ในภพลาภะของชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเอง และในช่วงขวบปีเดียวกันนี้นะครับที่ดาวพฤหัสบดีสถิตร่วมกับดาวมฤตยูที่ราศีพฤษภนั้น ก็ ยังจะมีดาวพระเคราะห์อื่นๆอีก2ดวงนะครับที่น่าสนใจ จะต้องเอามาพิจารณาร่วมด้วยก็คือดวงแรกก็เป็นดาวเสาร์เจ้าเรือนภพปัตตนิ ที่สถิตอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพมรณะของท่าน อีกดวงหนึ่งก็คือราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพมรณะ ก็สถิตอยู่ที่ราศีมีนภพสุภะซึ่งเป็นเรือนของดาวพฤหัสบดีนั่นเองและก็ยังทำมุมได้ตำแหน่งตรีโกณ กับลัคนาราศีกรกฎอีกด้วย ตั้งแต่ช่วง 19 เมษายน 2566 ดาวพฤหัสบดีก็โคจรเข้าสู่ราศีเมษได้มาตรฐานราชาโชคในภพ กัมมะของท่านก็เป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปีมาแล้ว เมื่อถึง 30 เมษายน 2567 ก็อย่างที่บอกตอนต้นนะครับก็โคจรย้ายมาที่ราศีพฤษภภพลาภะแทนซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎต่อเนื่องอีกปีหนึ่งเลยทีเดียว ตามตำราผลทีปิกาก็ได้กล่าวถึงเมื่อดาวพฤหัสบดีได้โคจรมาสถิตที่ภพลาภะว่า เจ้าชะตาก็จะร่ำรวยมากมายไปด้วยข้าทาสบริวารยวดยานพาหนะ จะเป็นคนมียศมีเกียรติ แล้วก็ในตำราพฤหัสบดีชาดกได้กล่าวถึงดวงชะตาที่พฤหัสบดีเป็น 11 กับลัคนาก็คือมาสถิตอยู่ในภพลาภะสั้นๆเอาไว้ว่า เจ้าชะตาจะเป็นคนมั่งคั่ง ก็ในช่วงเวลาเช่นนี้ท่านก็จะมีโอกาสได้คบหาสมาคมกับบรรดานักปราชญ์ราชบัณฑิตหรือผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์แขนงใดแขนงหนึ่งเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็จะมีโชคลาภความสำเร็จเกียรติยศ ชื่อเสียงต่างๆจากหน้าที่การงานในความรับผิดชอบของท่านเองเรียกว่า หลั่งไหลเข้ามาเลยทีเดียวแต่ก็ต้องดูนะครับว่าในพื้นดวงชะตาเดิมของท่านนั้น ระดับวาสนาของท่านนั้นอยู่ในระดับใดด้วยนะครับมันไม่ได้หลั่งไหลเข้ามาเท่ากันหมดทุกคน นอกจากนี้ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ญาติมิตรเพื่อนฝูงก็จะให้การสนับสนุนค้ำชูช่วยเหลือชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างเต็มที่อีกด้วยในช่วงเวลาที่ดีช่วงนี้นะครับท่านจะได้รับความร่วมมือสนับสนุนส่งเสริมจากคนรอบข้างของท่านทั้งในครอบครัวในสถานที่ทำงานของท่านไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาเป็นโอกาสเปิดที่ดีสำหรับการประสบความสำเร็จ ทั้งทางด้านการงานและก็ด้านอื่นๆซึ่งก็จะเปิดกว้างให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎเลยทีเดียวขอเพียงท่านต้องมุ่งมั่น ตั้งใจ ลงมือลุยงาน ในความรับผิดชอบของท่าน รวมเข้ากับการได้รับแรงสนับสนุนส่งเสริมจากคนรอบข้าง ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านได้รับผลตอบแทนเป็นอย่างมาก ซึ่งในกรณีนี้นะครับตามตำราจักรทีปนีก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า เป็น 11 จะฟุ้งเฟื่องคนลือเรื่องลาภเหลือหลายก็หมายถึงว่าเมื่อดาวพฤหัสบดีเป็น 11 นั่นก็คือสถิตอยู่ในภพลาภะนั่นเองชาวลัคนาราศีกรกฎนอกจากจะมีโชคลาภความสำเร็จที่ท่านจะได้รับแล้ว โบราณอาจารย์ท่านยังได้กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อมีเหตุเพศภัยหรือมีเรื่องร้ายแรงใดๆเกิดขึ้นซึ่งเป็นเรื่องร้ายแรงที่เข้ามาเรียกว่าเบียดเบียนดวงชะตาของท่านนั้น ดาวพฤหัสบดีในภพเรือนที่ 11 โบราณอาจารย์ท่านถือว่าเป็นสิงหเกณฑ์ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ คุ้มภัยให้กับเจ้าชะตาได้เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ปลอดโปร่ง สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วการที่ดาวพฤหัสบดี มาโยกหลังลัคนาของท่านซึ่งมีพระจันทร์เป็นดาว ตนุรักษ์นะครับก็จะส่งผลที่เป็นคุณต่อท่านได้มากกว่าการไปสถิตเป็น 11 หรือภพลาภะในลัคนาราศีอื่นๆความสัมพันธ์ในลักษณะโยกเกณฑ์ที่ดีของดาวพฤหัสบดีกับพระจันทร์เช่นนี้ ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีโอกาสได้รับทรัพย์สินเงินทองโดยไม่ต้องใช้ความมานะบากบั่นไม่ต้องออกเหงื่อลงแรงมากนัก แต่ไม่ได้หมายถึงว่าท่านต้องนั่งอยู่เฉยๆนะครับยังไงก็ต้องทำเพียงแต่ว่าก็จะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าทำน้อยแต่ได้มากนั่นเองชาวลัคนาราศีกรกฎยังมีโอกาสได้รับผลประโยชน์ตอบแทนจากผลงานที่ท่านได้คิดได้ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็จะมาผลิดอกออกผลในช่วงเวลาเช่นนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับงานที่มีลักษณะ เป็นงานทางด้านการคิดค้นงานนวัตกรรมต่างๆซึ่ง เป็นเรื่องที่มีคนเฝ้าดูและก็สนใจที่จะนำงานของท่านไปใช้งานต่อก็จะเป็นโอกาสที่จะทำให้ท่านได้รับลาภผลเพิ่มเติมเข้ามา การที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์โคจรเข้ามาสถิตในภพลาภะซึ่งถือว่าเป็น ภพที่ดีภพหนึ่งของดวงชะตาที่แสดงให้เห็นถึงการได้รับลาภผล การได้มาของสินทรัพย์ต่างๆอย่างแท้จริง แล้วก็ยังรวมไปถึงการปราศจากหรือไร้ซึ่ง ความยากลำบากไร้ซึ่งปัญหาอุปสรรคปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติเหตุต่างๆที่จะเข้ามารบกวนอีกด้วยชาวลัคนาราศีกรกฎถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของท่านที่จะต้องกอบโกยเกียรติยศชื่อเสียงแล้วก็ความสำเร็จนานาประการเอาไว้ให้ได้ก็ขึ้นอยู่กับการ ลงมือทำของท่านถ้าไม่นั่งนิ่งเฉยนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงเวลานี้เรียกว่าท่านสามารถกอบโกยความสำเร็จได้อย่างแน่นอน แต่ก็ต้องขอเตือนชาวลัคนาราศีกรกฎบางกลุ่มที่อาจจะไม่ได้รับผลที่เป็นคุณดังที่กล่าวมาเป็นกลุ่มของชาวลัคนาราศีกรกฎที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยซ้ำกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่อยู่ในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีไม่สามารถส่งกระแสอิทธิพล มาคุ้มครองถึงตัวเจ้าชะตาได้ ดังนั้นนะครับผลของคำพยากรณ์ต่างๆที่ทางผมได้กล่าวมาแล้วก่อนหน้านี้ในด้านที่ดีก็จะลดทอน ผลที่ดีลงหรือไม่ก็กลายเป็นว่าไม่เกิดผลดีขึ้นเสียเลยซึ่งช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งก็เป็น ดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์แสดงอาการหมางเมินนะครับหรือวางเฉยไม่ยื่นมือเข้ามา อุปถัมภ์ค้ำชูท่านนั้น ท่านก็สามารถย้อนกลับไปดูเรื่องของผลกระทบจากการโคจร ย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีในตอนที่1ซึ่งได้เผยแพร่ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในกลุ่มที่2ก็เป็นเรื่องราวที่สำคัญทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎที่พื้นดวงชะตาของท่านนั้น ในราศีพฤษภที่ภพลาภะของท่าน ถ้าหากว่ามีพระอาทิตย์ มีดาวเสาร์หรือมีราหูอาจจะ1ดวง2ดวงหรือแจ็คพอต3ดวงนะครับสถิตร่วมอยู่ด้วย เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรผ่านเข้าไปในระยะประชิดที่ไม่เกิน3องศาก็คือบวกลบหน้าหลังขององศาที่ดาวเหล่านี้สถิตอยู่ไม่เกิน3องศา ในช่วงระยะเวลาเช่นนี้ นะครับ พระอาทิตย์เองก็จะทำให้ดาวพฤหัสบดีอับแสงหายไปแล้วก็ดาวบาปเคราะห์อีก2ดวง ก็จะส่งผลให้คุณสมบัติหรือการให้ ลาภผลของดาวพฤหัสบดีพลิกกลับด้าน จากดีกลายเป็นร้ายเจ้าชะตาที่มีลักษณะเช่นนี้นะครับก็จะมีโอกาสเห็นผิดเป็นชอบใช้วิชาความรู้ไปในทางที่ผิด หรือว่าใช้สติปัญญาของท่านไปบนเส้นทางบาป จนส่งผลเสียต่อเจ้าชะตาอย่างมากถึงขนาดมีโอกาสถูกจับกุมคุมขังหรือสูญเสียอิสรภาพไปได้ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะ เสียหายเยอะกว่า ลัคนาราศี อื่นๆนะครับที่เป็นลักษณะเช่นนี้ซึ่งระยะเวลาของการที่ดาวพฤหัสบดีบวกลบ3องศาก็ ตกอยู่ประมาณ70กว่าวันก็ตีว่า2เดือนครึ่งนะครับคราวนี้ถ้าท่านมีสถิตอยู่1ดวงก็ประมาณ2เดือนครึ่งในช่วงนั้นแต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในราศี พฤษภนั้นก็มีช่วงเวลาที่โคจรเรียกว่าวิกลคติเรียกว่าเดินหน้ามาแล้วก็ถอยหลังกลับ ถ้าเกิดเดินหน้าถอยหลังอยู่ในช่วงบวกลบ6องศานะครับก็คือ3หน้า3หลังองศาก็ถือว่าเป็นช่วงที่อาจจะนานกว่า2เดือนครึ่ง ดังนั้นชาวลัคนาราศี กรกฎในกลุ่มนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเอาทีเดียว ช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีกรกฎทั่วๆไปนะครับควรระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับคือไม่ได้อยู่ใน2กลุ่มแรกที่ทางผมได้กล่าวมาแล้วนะครับหมายถึงว่าชาวลัคนาราศีกรกฎทั่วๆไป ก็คือในช่วงเวลาประมาณกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนมิถุนายน 2567 ก็เป็นช่วงเวลาที่ ต้องระมัดระวังในการที่จะทำอะไรสักหน่อยนะครับก็เป็นช่วงสั้นๆเท่านั้นเองสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ การที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าภพลาภะแล้ว ก็ ท่านจะทอดทิ้ง การพิจารณาถึงดาวพระเคราะห์ ใหญ่อื่นๆไม่ได้เลยทั้งดาวเสาร์ทั้งราหูแล้วก็ดาวมฤตยูซึ่งก็ล้วนแต่ส่งกระแส อิทธิพลมาถึงลัคนาแล้วก็มาถึงดาวพฤหัสบดีที่สถิตอยู่ที่ราศี พฤษภได้ด้วยทั้งนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎผมก็ขอแนะนำว่าท่านสามารถย้อนกลับไปทบทวนถึงเรื่องราวของผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพระเคราะห์สำคัญอีก3ดวงที่กล่าวมาแล้วทางช่องสาระสำราญซึ่งก็ได้ทำการเผยแพร่ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับตั้งแต่ปี 2565 2566 ก็ย้อนกลับไป ทบทวนกันได้ สำหรับคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎก็เป็นเพียงการพยากรณ์ในภาพรวมเท่านั้นสามารถนำไปใช้เป็นแนวทางปฏิบัติในแต่ละเรื่องได้แบบกว้างๆแต่ถ้าท่านต้องการรู้รายละเอียดส่วนตัวมากขึ้นอย่างเช่นว่าท่านอยากรู้ว่าท่าน ตกอยู่ในกลุ่มของชาวลัคนาราศีกรกฎกลุ่มที่2ที่ผมได้กล่าวมาแล้วหรือเปล่านะครับ ในกรณีเช่นนี้ท่านก็ต้องควรตรวจดวงชะตาของท่านเองกับโหรส่วนตัวของท่านเท่านั้นเพราะแต่ละท่านก็จะมีเวลาเกิดมีพื้นดวงชะตามีดาวพระเคราะห์ที่สถิตอยู่ในราศีต่างๆที่แตกต่างกันออกไปมากมายหลายรูปแบบการพยากรณ์นี้ก็เป็นเพียงภาพกว้างๆเท่านั้นนะครับอย่าลืมว่ายังไงท่านก็ควรจะตรวจดู พื้นดวงชะตาของท่านเองกับโหรส่วนตัวนะครับอย่างน้อยก็คือปีละครั้งนะครับปีละครั้ง ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านใช้โอกาสที่ดีในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาสถิตในภพ ลาภะของท่านร่วมกับดาวมฤตยูมีสติใช้ปัญญาความรู้ในทางที่ถูกต้องสร้างรากฐานความมั่นคงให้กับครรลองชีวิตของท่านเองใน ระยะยาวแล้วท่านจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองตามเส้นทางที่ท่านได้คาดหวังเอาไว้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎ และครอบครัวทุกท่านประสบกับความสำเร็จความสมหวังในสิ่งที่ท่านปรารถนา ทุกประการ สำหรับในตอนหน้าก็ยังคงเป็นเรื่องราวของผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดี ซึ่งผมก็จะว่าไปตามลำดับราศีตอนหน้าก็จะเป็นของชาวลัคนาราศีสิงห์ส่วนชาวลัคนาราศีมีนก็ต้องขอโทษที่ต้อง รอนานสักหน่อยนะครับหวังว่าก็คงอดใจรอคอยกันไหวนะครับ สวัสดีครับ